สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกระทะทองแดงในนรกบ้างไหมคะ และเชื่อไหมคะว่าถ้าหากทำผิดศีลข้อสามจะต้องไปปีนต้นงิ้ว หรือเคยได้ยินไหมคะว่าถ้าฆ่าพระสงฆ์จะต้องไปตกนรก ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนรกต่อค่ะ อาจารย์คะเรื่องราวของนรกนะคะ ในวรรณคดีต่างๆเหมือนกันไหมคะ
ในวรรณคดีต่างๆเหมือนกันนะคะ คือเท่าที่ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นไตรภูมิพระร่วง จักรพันธีปณีนะคะ หรือว่ามาลัยมาลัยคำฉันอะไรคำหลวงนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของพระโพธิสัตว์นะคะทศชาติ เนมิราช เอ่ยถึงนรกเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดนะคะ
ค่ะ บางทีเราจะได้ยินมาว่าเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วจะต้องบางทีทำไม่ดีก็คือไปตกนรกใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเดรัจฉานหรือว่าเทวดาเนี่ยเหมือนถึงว่าเหมือนกับเอ๊ะก็ไม่เห็นจะมีได้ทำกรรมอะไรจะต้องไปตกนรกบ้างไหมคะอาจารย์
เอาเดรัจฉานก่อนนะคะ คืออย่างเดรัจฉานเนี่ย คือปกติแล้วเนี่ยโทษของการที่ตกอบายภูมิเนี่ยถือว่าโทษนั้นเป็นที่สุดนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะทำอะไรมากอะไรบ้างเนี่ยมันก็ไม่ถึงที่สุดถึงโทษที่ได้รับนะคะ เพียงแต่ว่าระยะเวลามันยืดออกไป อย่างเช่น เกิดเป็นเสือใช่ไหมคะ เสือต้องกินเนื้อสัตว์
ค่ะ
นะ ก็ก็กินไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดกรรมก็ไม่รู้นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยกรรมมันมากถึงขนาดที่ว่าเกิดมาแล้วตายเลย
ค่ะ
เพราะว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนั้นก็ไม่ต้องฆ่าใหม่ ก็อาจจะพ้นจากชาติที่เป็นเสือนั้นไป
ค่ะ
คือระยะเวลามันจะยืดออกไปค่ะนะคะท่านจะบอกว่า สัตว์มีโอกาสทำกรรม หมายความว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์แล้วเนี่ย ถึงแม้จะบอกว่าอายุมันสั้นนะคะ หมาสิบสี่ปี แมวสิบปี แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันฆ่าสัตว์มันก็ทำให้เกิดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ฆ่าสัตว์มันก็จบกรรมอย่างนั้น
ค่ะ
ดังเรื่องของที่พระอินทร์ อยากให้นางสุชาดานะซึ่งกลับชาติมาเกิดเป็นนกกระสาเพราะความอิจฉาริษยา
ค่ะ
นะแล้วก็รังแครังคัดในเรื่องของกินกับบริวารในบ้าน ก็เลยเกิดเป็นนกกระสากินหญ้ากินเย็นก็คือคนอื่นเนี่ยเมียคนอื่นๆเนี่ยขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว
ค่ะ
ก็พระอินทร์ก็สงสารก็มาบอกบอกว่าให้ถือศีลอย่ากินเนื้อสัตว์ ทีนี้ธรรมชาติของนกต้องกินเนื้อปลาถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็พอไม่กินก็ต้องตายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าจะระงับกรรมก็ไม่เกิดเป็นนกกระสาชาติแล้วชาติเล่า ก็ก็ต้องหยุดกรรมตัวนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
พูดถึงเทวดา เทวดานั้นมีโอกาส เพราะว่าไปเสวยบุญ กรรมที่ตามมาเนี่ยยัง นะคะ คือยังไม่ได้สนอง ไม่ได้หมายความว่าเทวดามีโอกาสทำกรรม แต่ว่ากรรมที่เคยทำมาในอดีต
ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับ
ค่ะแล้วจะมีวิธีไหมคะอาจารย์ที่จะไม่ต้องไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ต้องลงไป รักษาสภาพนี้เอาไว้อะค่ะ
สภาพไหนคะสภาพ
สภาพเทวดา
ความเป็นเทวดาก็คือการบำเพ็ญบารมีเพิ่ม คือเมื่อขึ้นสวรรค์แล้วนะ เอ่ออย่างพระโมคคัลลานะนะคะนำเรื่องราวของเอ่อเรียกว่าเทวดา นางฟ้าเทพธิดาที่ทำบุญต่างๆมาแล้วขึ้นไปบนสวรรค์เนี่ยซึ่งรวบรวมออกมาเป็นในพระมาลัยนะในเรื่องของพระมาลัยนั่นแหละค่ะ ก็เป็นตัวละครเป็นพระมาลัยเป็นชื่อพระมาลัยแต่แท้ที่จริงแล้วคือพระโมคคัลลานะแต่ไม่ได้หมายความว่าพระโมคคัลลานะคือพระมาลัยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
พระมาลัยเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า เหมือนตัวละครเนี่ยนะคะ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยแสดงเห็นว่าเหล่าเทวดาทั้งหลายเนี่ยเมื่อทำบุญทำกุศลแล้วก็จะได้กุศลเหล่านั้นแต่ที่ถ้าเกิดเทวดาขึ้นไปแล้วเนี่ยหมั่นทำความดีไม่อิจฉาและริษยาไม่กลั่นแกล้งมนุษย์อย่างที่เราเคยได้ยินในนิทานชาดกหลายๆเรื่องนะคะ
ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะคงสภาพไปเรื่อยๆ
อืม
แต่สักวันบุญก็ต้องหมดค่ะไม่พระพุทธองค์ตรัสแล้วว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา
อ๋อ
แม้ถึงจะในภพภูมิที่สูงเพียงใดก็ตาม
ค่ะ
นะฮะดังนั้นพระพุทธองค์เนี่ยที่ตรัสรู้ธรรมคือการเดินออกจากทุกภูมิ เขาเรียกว่าวิมุตติในสิ่งที่สมมุติ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะนรกสวรรค์ชั้นพรหมหรือชั้นใดๆก็ตามเนี่ยต่างก็เป็นสมมุติ
อืมค่ะ
ทั้งสิ้นดังนั้นถ้าปฏิบัติ แล้วเนี่ยพระองค์ทรงสอนให้วิมุตติคือหมดสิ้นซึ่งอุปทานตัณหากิเลสทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดก็จะไม่มีเหลือหมดเลยอะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเคยได้ยินเหมือนกับว่ามีการฝึกสมาธิอยู่แบบหนึ่งที่สามารถจะไปดูนรกหรือสวรรค์ได้มีจริงไหมคะ
ถ้าตอบในทางพุทธศาสนาในคัมภีร์วิสุทธิมรรคต้องเจริญกสิณสิบนะกองใดกองหนึ่งนะคะก็จะมีวิธีการปฏิบัติ อันนั้นเรียกว่าได้ได้สมาบัติแปดนะในสายฤทธิ์คือจะได้สมาบัติแปดคือแปดอย่างเนี่ยฤทธิ์ทั้งแปดอย่างเนี่ยสามารถไปสวรรค์นรกได้
ค่ะ
อันที่สองนะลองลงมาคือฝึกวิชาสาม บุพเพนิวาสานุสติญาณที่ประจักขุญาณนะแล้วก็อาสวะขยญาณคือเห็น รู้สัมผัสแต่ไม่ได้ไป
ค่ะ
นะคะ อีกวิธีหนึ่งคือมโนมยิทธิก็คือใจสัมผัส แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
นะคือรู้สึกได้ในความรู้สึกอันนั้นมโนมยิทธิ การฝึกมโนยิทธิเป็นการพิสูจน์ว่าสวรรค์นรกมีจริงแต่ถ้าจะเห็นด้วยทิพจักขุญาณหรือบุพเพนิวาสานุสติญาณต้องฝึกวิชาสาม
อืม
แต่ถ้าจะลงไปเลยนะไปดูแล้วกลับขึ้นมาได้ใหม่เนี่ยนะคะต้องได้สมาบัติแปด
ค่ะ อืมค่ะเราจะได้ยินมาว่าเหมือนกับถ้ามีใครตกนรกไปเนี่ยก็จะเหมือนว่าจะต้องนานมากเลยค่ะอาจารย์ทำไมถึงต้องนานมากขนาดนั้นคะ
แรงค่ะแรงอาฆาตพยาบาทแรงของเจตนาของการทำบาปอันนั้นเจตนาขนาดไหน ถ้าเจตนาเต็มร้อยก็ความทุกข์ทรมานนั้นก็ร้อยอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าสมมติอย่างพระเทวทัตนะพระเทวทัตเนี่ยทำครั้งแล้วครั้งเล่า